ฝนตก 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 จุ้งเบย เย็นสดชื่นอีกแล้ว สายฝนไม่โปรยปลายแล้วไม่ชุ่มฉ่ำหนักๆ โอ้โห ฝนสาดมาทางนี้ หนาว หนาว โอ้โห หนาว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  นี่ นี่ คักเลย อาบน้ำฝนเล่นน้ำฝนดีกว่ามั่งวันนี้ อ้าว นี่ใครนี่ ฮะ ใครมาหลบฝนอยู่แถวนี้ ใคร ใคร ชื่ออะไร จงบอกชื่อเสียงเรียงนามมา แน่ โอ้ย ด้านหลังศาลาก็มีสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนโตแล้วโตแล้ว โอ้ สายลมโปรยไป นี่เนี่ย สวยๆ นี่ทุเรียน ชุ่มฉ่ำเลย